หาใบบุญ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าทั้งสองสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะขอกราบสบายดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ะขอให้ท่านเลิกงานเดินทางฮอดเฮือนฮอดซานอย่างปลอดภัยเด้อจ้ะขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยเด้อจ้ะมาพบมาพ้อกันบรรยากาศยามแลงๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง5 โมงแลงเนาะจ้ะใบบุญอ่ะ เบ่าสำหรับ FC สแตงถามหาบ่าวใบบุญเพิ่นก็สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเนาะมื้อนี้สแตงสิพาไปฮดมักพริกเนาะพ่อแม่พี่น้องฮดมักพริกยามแลงๆเนาะจ้ะเพิ่นก็อยู่แถวสวนมักโมนี่แหละพ่อแม่พี่น้องกินหญ้าเนาะ จังหน่อยเมื่อสแตงก็สิป้อนนมเป็น สามกระป๋องเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องไปเฮาไปฮดมักพริกนำกันเลยจ้ะ นี่ก็เป็นเบี้ยมักพริกสาวแตงเนาะพ่อแม่พี่น้องพุ่นแหละยาวไปพุ่นแหละเนาะสแตงก็เอาขี้แบ้เตรียมที่ใส่ขี้แบ้นั่นได้พ่อแม่พี่น้องผู้บัวสแตงเนาะมักพริกสแตงก็ลายเติบเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องกำลังงามเนาะจ้ะนี่เนาะเฮาก็สิมาหดมักพริกยามแรงๆเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเฮาสิลงไปตักน้ำมาหดมักพริกกันเนาะจ้ะ เอาบัวก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ บัวกะ สองอันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องไปลงพายตักน้ำพ่อแม่พี่น้อง หดมักพริกยามแรงๆเนาะจ้ะ อากาศดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยามแมลง ส่งสิบ่หนาวใกล้สิฮ้อนแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮ้อนแล้วสะแตงว่ะบ่หนาวแล้วเนาะจ้ะ หดมักพริกนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮอดหนองแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง น้ำหนองสะแตงก็ได้พ่อแม่พี่น้อง พออยู่ดอกเนาะ สแตงขออนุญาตตั้งกล้องกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> พ่อแม่พี่น้อง มาตั้งน้ำนำกันนะจ๊ะ <laughs> ตั้งน้ำไปฮดมักพริกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฮดมักพริกยามแรงๆนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องไปเด้อจ้ะ <laughs> ค่ำไว้นะพ่อแม่พี่น้องไปเด้อจ้ะฮดนำกันเด้อจ้ะปะ <laughs> มาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องฮดมักพริกนำกันเด้อจ้ะ ฮดมักพริกยามแรงๆนะพ่อแม่พี่น้อง บางลุมกระปุก บางลุมสแตงกระปุกหมึกพริกซองกกเนาะพ่อแม่พี่น้องบางลุมสแตงใส่ซองกกอะพ่อแม่พี่น้องเผื่อมันตายเนาะจ้ะมันตายก็ยังกกหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องฮดหมักพริกนำกันเด้อจ้ะ เพ้อข้าวเดียวพ่อแม่พี่น้องสิมืดแล้วเพ้อข้าวเดียวพ่อแม่พี่น้อง ข้าวฮดก่อนนะจ้ะ <laughs> มืดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่หลายนะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องหดเบี้ยหมักพริกก็แล้วเป็นที่เรียบร้อย ภาพสิมืดตื้อๆเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ เมือแล้วบัดนี้พ่อแม่พี่น้องนี่เนาะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องหดหมากพริกก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ขอตัวเมือก่อนเด้อพ่อแม่ มืดตื้อๆเนาะจ้ะ ภาพบ่แจ้งบ่ชัดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะเนาะ สาวแตงก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งติดตามให้สาวแตงแหน่เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแตงสาวบ้านป่าเนาะจ้ะ ผู้ที่เข้ามารับชมหรือผู้ติดตามเก่าหรือผู้ติดตามใหม่ ขอกราบขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ที่เข้ามาติดตาม ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้ะ สำหรับมื้อนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองเนาะจ้ะ คิดบ้านก็ขอให้ได้บ้าน คิดรถขอให้ได้รถ มื้อนี้ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะ สบายดี สวัสดีจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ <laughs>